จากนั้นคุณก็สามารถที่จะเอาตรงส่วนนี้ กับส่วนนี้เอามารวมกันก็คือบวกกัน นะครับพอบวกกันปุ๊บคุณก็ได้พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ สำหรับวิดีโอนี้เราก็จะมาทบทวนการหาพื้นที่แล้วก็ปริมาตรของรูปร่างและก็รูปทรงต่างๆที่เรามักจะใช้ อยู่บ่อยๆในฟิสิกส์นะครับในที่นี้ผมก็จะให้ว่ามีสูตรการคำนวณยังไงแล้วก็ให้ความหมายนะครับส่วนที่มาเนี่ยคุณต้องเรียนจากเรขาคณิตในคณิตศาสตร์นะครับเริ่มต้นกันเลยเริ่มต้นก็รูปแรกครับก็เห็นรูปก็รู้เลยนะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับรูปสามเหลี่ยมเนี่ยเราก็จะหาพื้นที่นะครับพื้นที่ก็เท่ากับ1/2คูณ a คูณ h อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าไม่เอาให้เราดูจากความหมายนะครับดูจากภาพนะจากภาพ A ก็คือด้านนี้นะครับเป็นด้านด้านหนึ่ง ซึ่งเราจะเรียกด้านนี้ว่าเป็นฐานก็ต่อเมื่อมีอีกด้านหนึ่งนะครับซึ่งเราจะวัดความสูงขึ้นไป โดยตั้งฉากกับตัวฐานที่ว่านี้แล้วก็ไปถึงจุดสูงสุด ของตัวรูปสามเหลี่ยมนะครับเมื่อเรามีตรงส่วนนี้ขึ้นมาเนี่ยตรงส่วนนี้ก็จะเรียกว่าฐานแล้วส่วนนี้เรียกว่าความสูงนะครับตามนี้เพราะงั้นเวลาคุณดูเรื่องเรขาคณิตเหล่านี้เนี่ยให้คุณดูจากความหมายนะครับเพราะงั้นเราจะเห็นได้ว่าเมื่อเราจะกำหนดให้ด้านหนึ่งเป็นฐานก็ต่อเมื่อ มีด้านส่วนที่เป็นความสูงนะครับมาตั้งฉากกับฐานนะครับตามนี้นะเพราะงั้นตรงนี้ด้านนี้จะเรียกว่าฐานด้านนี้เรียกว่าความสูงก็คือ1/2คูณฐานคูณสูงโอเคอันนี้เราก็ท่องมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ตรงนี้ผมอธิบายความหมายให้ดูนะครับนี่ก็เป็นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมโอเครูปต่อไปครับก็จะ เตรียมรูปเอาไว้ให้ดูกันเรื่อยๆนะครับรูปต่อไปจะเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากจะเห็นได้ว่าเราใช้คำที่ครอบคลุมทั้งหมดนะครับสี่เหลี่ยมมุมฉากนี่หมายความว่ามีมุม4มุมเนี่ยเป็นมุมฉาก สี่เหลี่ยมก็คือมี4ด้านนะครับเพราะงั้นในกรณีของสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยก็จะมีความหมายว่าจะมีด้านขนานกันอยู่2คู่นะครับคู่นี้ แล้วก็คู่นี้ขนานกันเห็นไหมอยู่2คู่ส่วนไอ้ด้านที่คู่กันเนี่ยด้านความยาวของ4ด้านเนี่ยจะเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้นะครับอย่างกรณีที่ผมวาดรูปเนี่ยเราไม่เท่ากันเราก็จะเรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่ถ้า4ด้านนี้ยาวเท่ากันปุ๊บก็จะเป็นสี่เหลี่ยม จัตุรัสนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือรวมกันเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากเป็นการเรียกรวมๆกันก็จะมี2ด้านยาว มี2ด้านยาวเท่ากันอยู่2คู่แบบนี้นะครับพื้นที่ก็จะเท่ากับ a คูณ b ก็คือความหมายก็คือเอาด้าน แต่ละด้านที่ยาวเข้ากันที่เป็นคู่กันเนี่ยคูณกันแค่นี้เองนะครับไม่มีอะไรมากนะตรงนี้ก็คือแทนที่จะมานั่งเขียนว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสเราเขียนรวมกันเลยเรียกเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากก็จะใช้ความยาวด้านที่ เป็นคู่ขนานกันเนี่ยที่ขนานกันแต่ละคู่เอามาคูณกันแค่นี้เองนะครับโอเคนะ จากนั้นก็จะเป็นรูปต่อไปครับสำหรับผมขอให้มีรูปข้างบนอยู่ด้วย สำหรับกรณีต่อไปก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่เรียกว่าสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับความหมายของสี่เหลี่ยมคางหมูก็จะต่างจากสี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือว่าสี่เหลี่ยมมุมฉากมันจะมีด้านขนานกันใช่ไหม1คู่2คู่แต่สี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยจะมีด้านขนานกันแค่คู่เดียวนะครับก็คือด้านอย่างนี้ กับด้านอย่างนี้เห็นไหมขนานกันแค่คู่เดียว นะครับก็คือผมใส่เป็นเส้นสีน้ำเงินใช้เห็นชัดๆนะครับก็คือด้านนี้ นะด้านนี้ขนานกันส่วนด้านนี้ไม่ขนานกันเห็นไหมก็จะมีด้านที่ขนานกันคู่เดียวซึ่งเราจะเรียกด้านที่ขนานกันอย่างนี้ด้านเรียกว่าด้านคู่ขนานและเมื่อมีด้านคู่ขนานนะครับเราก็จะมีการกำหนดสิ่งที่เรียกว่าความสูงนะครับความสูงจะเป็นการวัดตั้งฉากอีกเหมือนกันใช่ไหมต้องตั้งฉากนะครับโดยวัดจาก เป็นระยะห่างระหว่างด้านที่คู่ขนานกันแบบนี้ อันนี้คือความสูงสูตรของเราก็จะเป็นพื้นที่เท่ากับ1/2นะครับ คูณด้วยตรงนี้ก็เป็นผลบวกของด้านคู่ขนานเห็นไหมครับนี่เป็นผลบวกนะด้านคู่ขนานก็คือด้านนี้ยาว A ด้านนี้ยาว B นะครับด้านที่ขนานกันก็เอา A บวก B ก็คือผลบวกของด้านคู่ขนานแล้วก็คูณกับความสูงตามนี้นะครับตรงสมการนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแสดงให้คุณดูเล่นๆแล้วกันนะครับเป็นสมการเดียวแสดงให้คุณดูเล่นๆว่าตรงเนี้ยจริงๆแล้วเราสามารถหาได้เองนะครับจากการรวมกันของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกับตัวรูปสามเหลี่ยมนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะตรงนี้ถ้าคุณมองอย่างนี้นะจะเห็นได้ว่าสามารถมองตัวรูปสี่เหลี่ยมคางหมูทั้งหมดเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเห็นไหมครับแล้วตรงนี้ก็จะมีสามเหลี่ยม2รูปเดี๋ยวเราค่อยมาแสดงให้ดูนะเป็นการแสดงที่มาให้ดูเล่นๆรูปหนึ่งโอเคอันต่อไปนะครับ อันต่อไปก็จะเป็นวงกลม รัศมี R วงกลมก็มี center นะครับจุดศูนย์กลางแล้วก็รัศมี R แบบนี้เราก็จะหาพื้นที่กับตัวเส้นรอบวงพื้นที่ก็คือ พาย r กำลังสองนะครับก็คือพายและคูณรัศมีกำลังสองส่วนเส้นรอบวงนะครับก็คือ2พาย r ก็คือ2พายคูณกับรัศมีเส้นตัวพื้นที่ก็คือตัวนี้ละกันแรงเงาให้ดู นะครับส่วนตัวเส้นรอบวงก็คือความยาวของเส้นนะโค้งๆอย่างนี้ครบ1รอบตามนี้โอเคนะครับ ไปรูปต่อไป นะครับรูปต่อไปก็จะเป็นทรงกลม รัศมี R เมื่อกี้เป็นวงกลมนะครับอันนี้เป็นทรงกลมก็คือเป็นรูป3มิติอย่างเช่นรูปที่เป็นลูกบอลนะครับก็จะเหมือนเดิมเราก็จะมีส่วนประกอบเหมือนกับกรณีของวงกลมเลยครับก็คือมีจุดศูนย์กลางมีรัศมี นะครับแต่เป็นรูป3มิตินะครับเราก็จะมีการหาอันที่1พื้นที่ผิวนะครับก็คือเท่ากับ4พายแล้วก็คูณรัศมีกำลัง2อันที่2จะทำการหาปริมาตรนะครับก็เป็น4ส่วน3แล้วก็พายคูณกับรัศมียกกำลัง3ตามนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าสำหรับกรณีของทั้งวงกลมและทรงกลมนะจุดสำคัญก็คือว่ามันจะระบุขนาดด้วยรัศมีแค่อย่างเดียวนะครับ เวลาคุณจะดูเรื่องรูปร่างต่างๆเนี่ยคุณต้องดูว่าเราใช้อะไรในการระบุรูปร่างนั้นๆกรณีวงกลมกับตัวทรงกลมที่ว่านี้ก็จะระบุด้วยรัศมีเพียงอย่างเดียวเพราะงั้นคุณจะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ก็จะมีแค่ตัวรัศมีอย่างเดียวเห็นไหมครับ นะดูด้านบนด้วยนะ ก็จะเกี่ยวข้องกับรัศมีอย่างเดียวเห็นไหมครับเหมือนกันครับเวลาตรงเนี้ยอย่างกรณีรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยเราก็จะระบุตัวรูปสี่เหลี่ยมคางหมูด้วยตัวด้านที่เป็นคู่ขนานกันเห็นไหมครับแล้วก็ด้านที่เป็นความสูง เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ก็จะเกี่ยวข้องกับส่วนที่ใช้ในการระบุ ขนาดหรือรูปร่างของตัว รูปร่างแล้วก็รูปทรงต่างๆแค่นี้เองนะครับโอเค ไปกันต่อนะครับตัวต่อไปครับก็คือทรงกระบอก ทรงกระบอกนี่มีความหมายว่าเป็นวัตถุในรูป3มิตินะครับโดยมีพื้นที่เป็นรูปวงกลมเพราะงั้นก็จะระบุด้วยรัศมี R แล้วก็ตัวพื้นที่ที่เป็นวงกลมเนี่ยจะมีขนาดเท่ากันตลอดเลยครับคือไม่ว่าคุณจะดูตำแหน่งไหนเนี่ย ก็จะเป็นรูปวงกลมเท่ากันตลอดจะเป็นวงกลมเดียวกันกับอันข้างบนเลยครับก็คือรัศมี R เหมือนกันหมดอย่างนี้นะตรงข้างล่างนี้ก็จะมีพื้นที่อย่างนี้เหมือนกัน ก็คือพื้นที่เป็นรัศมี R ด้วยระบุด้วยรัศมี R เป็นพื้นที่รูปวงกลมเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นตัวทรงกระบอกก็คือจะตรงมีความยาวตรงนี้ลงมาเป็นแนวเดียวกันหมดเลยนะครับแบบนี้แล้วก็เราก็จะระบุตัวทรงกระบอกด้วยตัวพื้นที่ที่เป็นรูปวงกลมก็รัศมี R แล้วก็ระบุตัวทรงกระบอกด้วยความสูงนะครับว่าตรงเนี้ยสูงเท่าไหร่ก็คือความสูง h นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการหา2ส่วนนะครับก็คือพื้นที่ผิวกับปริมาตรในส่วนของพื้นที่ผิวเนี่ย คุณจะเห็นได้ว่าถ้าดูตัวผิวเนี่ยมันก็จะมีผิวบนนะครับผิวบนก็คือเป็นผิวรูปวงกลมเพราะฉะนั้นพื้นที่มันก็มาจากพื้นที่รูปวงกลมก็คือพายคูณกับรัศมียกกำลังสองแล้วก็จะมีพื้นที่ผิวตัวที่อยู่ด้านล่างเหมือนกันก็จะเท่ากับข้างบนนะครับเป็นพื้นที่รูปวงกลมพาย r กำลังสองเหมือนกันจากนั้นก็จะมีพื้นที่ที่เป็นผิวด้านข้างผิวด้านข้างเนี่ยถ้าคุณตัดออกมาปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นได้ว่ามันก็จะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากผมไปวาดให้ดูทางด้านขวามือแล้วกันมันจะออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแบบนี้ โดยที่ด้านนี้นะครับก็คือด้านนี้ก็คือด้านที่สูง h นะครับส่วนด้านที่เป็นด้านนี้นะครับก็คือด้านที่เป็นด้านของเส้นรอบวงของรูปวงกลมนะพอเราตัดด้านข้างปุ๊บเพื่อจะคลี่มันออกมานะครับตัวนี้ก็จะเป็น ตัวเส้นรอบวงของรูปวงกลมซึ่งเส้นรอบวงที่ว่านี้ก็จะหาได้จากรัศมี r นะครับก็คือ2 พาย r จากก่อนหน้านี้งั้นตรงนี้ก็คือ2 พาย r คุณจะพบว่าในกรณีนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาความยาวของด้านนี้กับด้านนี้คูณกันก็คือ2 พาย r คูณกับ h นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็จะได้พื้นที่นะครับ2ส่วนส่วนที่ 1 ก็คือตรงนี้ ก็คือเป็นผลรวมของ พาย r กำลัง2กับ พาย r กำลัง2ก็กลายเป็น2เท่าแล้วก็เป็นพื้นที่ผิวด้านข้างนะครับก็คือเท่ากับด้านนี้คูณกับด้านนี้ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากตามนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สามารถที่จะเขียนขึ้นมาเองได้นะส่วนตัวปริมาตรก็จะเท่ากับตัวพื้นที่ด้านล่างแล้วก็คูณกับความสูงตัวนี้นะครับก็คือ พาย r กำลัง2แล้วคูณกับ h โอเคนะครับตามนี้ รูปต่อไปครับ รูปสุดท้ายแล้วก็คือกรวยกลม กรวยกลมเนี่ยจะเห็นได้ว่าผมดูภาพข้างบนนิดหนึ่งคู่กัน นะครับกรวยกลมเนี่ยจะเห็นได้ว่า มีลักษณะคล้ายๆกับทรงกระบอกครับก็คือเรามีพื้นที่ตรงนี้ เราเรียกมันว่าพื้นที่ฐานนะครับเป็นรูปวงกลมเพราะงั้นมันจะระบุขนาดของพื้นที่ฐานเนี่ยด้วยค่าเดียวครับก็คือรัศมี r สิ่งที่ต่างจากกรณีของทรงกระบอกก็คือว่าตัว พื้นที่ตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีขนาดเท่ากันตลอดมันมีขนาดลดลงเรื่อยๆเห็นไหมครับพอตรงเนี้ยขนาดของพื้นที่มันลดลง เห็นไหมครับลดลงลดลงเรื่อยๆจนในที่สุดก็กลายเป็นจุดตรงนี้อย่างนี้ก็เรียกว่ากรวยนะครับ นี่คือสิ่งที่ต่างกันกับกรณีของทรงกระบอกทรงกระบอกก็คือพื้นที่ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ก็เท่ากันตลอดทุกหน้าตัดแต่ตรงนี้สั้นเล็กลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นได้ว่าถ้าคุณทำการหาตัวปริมาตรของตัวกรวยกลมเนี่ยมันต้องน้อยกว่านี้แน่นอนนะครับที่เมื่อพื้นที่ตรงนี้เท่ากันนะ มันต้องน้อยกว่ากรณีของทรงกระบอกแน่นอนเพราะว่าตรงนี้มันขนาดเล็กลงนะครับโอเคเราก็จะทำนองเดียวกันครับเราก็จะระบุตัวขนาดของกรวยกลมเนี่ยด้วยรัศมี r ของตัวพื้นที่ฐานตัวนี้แล้วก็ระบุด้วยความสูงตรงนี้เหมือนกันความสูงก็ต้องวัดตรงนี้ขึ้นไปตั้งฉากนะผมมาใส่ตรงนี้นะครับเพราะว่าใส่ตรงนี้เดี๋ยวมองไม่เห็นนะครับโอเคเราก็จะมีการหาตัวพื้นที่ผิว ซึ่งตรงนี้คุณต้องไม่ต้องท่องนะถึงเวลาเราก็จะมีอย่างเงี้ยคุณสามารถจะมีหนังสือแบบนี้มาแล้วคุณก็เปิดดูความสัมพันธ์ตรงนี้ได้ส่วนที่มาดูจากตัวเรขาคณิตนะครับคุณจะเห็นได้ว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้ก็จะประกอบไปด้วยตัวรัศมี r เห็นไหมรัศมี r รัศมี r แล้วก็ความสูง h สิ่งสำคัญก็คือสิ่งที่ผมเน้นนะครับว่าเวลาเรามีรูปร่างหรือรูปทรงต่างๆเนี่ยคุณต้องดูว่าอะไรที่จะใช้ในการระบุรูปร่างหรือรูปทรงนั้นอย่างกรณีกรวยกลมก็คือรัศมี r กับความสูง h นะครับกรณีทรงกระบอกก็รัศมี r กับความสูง h เหมือนกันนะครับเพราะเป็นลักษณะสำคัญของมันส่วนปริมาตรก็จะเป็น1/3 พาย r กำลัง2 h ซึ่งจะพบว่าถ้าเราดูเปรียบเทียบกันกับกรณีของกรวยกลมเนี่ยกรวยกลมเนี่ยคือพาย r กำลัง2 h นะครับปริมาตรเนี่ยนะพาย r กำลัง2 h แต่เป็นแค่1ใน3เห็นไหมน้อยกว่านะครับก็คือแค่1ใน3เพราะว่ามันตรงนี้มันหดเข้าไปหดเข้าไปแต่ตรงนี้มันเท่ากันตลอด นะครับโอเคนะ อันนี้ก็คือเราแค่เอาความสัมพันธ์ที่มีเนี่ยมาทบทวนให้คุณดูนะครับแล้วผมอธิบายความหมายคราวนี้ก็อย่างที่เมื่อกี้บอกผมก็จะขอแสดง บางอย่างให้ดูนิดหน่อยถือว่าเป็นสนุกสนุกกันอย่างกรณีของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเมื่อกี้เนี่ยนะครับ สี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยเราก็ต้อง รู้ว่ามันก็จะมีด้านที่ขนานกันอยู่คู่เดียวนะครับก็คือด้านนี้ ส่วนอีก2ด้านก็คือด้านนี้กับด้านนี้ไม่ขนานกันนะครับตามนี้ แล้วเราก็จะมีความสัมพันธ์ที่เมื่อกี้เราได้ออกมานะครับก็คือว่าถ้าเรากำหนดให้ด้านคู่ขนานนะครับก็คือด้านนี้ ยาว A แล้วก็ด้านนี้นะครับซึ่งเป็นด้านคู่ขนานนะ ยาว B แล้วก็มีด้านที่วัดระยะห่างระหว่างด้านที่คู่ขนานตรงนี้นะครับวัดในแนวตั้งฉากเป็นความสูง h แล้วเราได้ว่า พื้นที่ เขียนง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะครับจะเท่ากับ1/2คูณด้วยผลบวกของด้านคู่ขนานก็คือ a กับ b เอามาบวกกัน แล้วก็คูณกับสูงนะครับก็คืออย่างนี้ ผมจะแสดงให้ดูว่าไอ้ความสัมพันธ์เนี่ยเราสามารถหาได้โดยการแบ่งตัวรูปสี่เหลี่ยมคางหมูออกเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากรวมกับสามเหลี่ยมนะครับก็คือแบบนี้ ดูตามกันเลยนะผมแบ่งออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากโดยลากตรงนี้นะครับจาก A ตรงนี้ลากมาตั้งฉาก นะครับ คุณจะพบว่าคราวนี้จะมีสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับ มีสามเหลี่ยมรูปนี้แล้วก็มีสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นถ้าผมหาพื้นที่สามเหลี่ยมพื้นที่สี่เหลี่ยมพื้นที่สามเหลี่ยมมารวมกันก็จะได้พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับโอเคผมขอกำหนด ขนาดนิดหนึ่งนะก็ตรงนี้ ตรงที่เป็นด้านตรงนี้นะครับผมกำหนดให้ยาว x แล้วกัน ดูภาพตามกันไปนะครับ แล้วตรงด้านนี้ ยาว y เพราะฉะนั้นตรงนี้ x ตรงนี้ y ตรงนี้ที่เหลืออยู่ตรงนี้นะครับดู ยากนิดนึงนะคือทั้งหมดนี้ b ตรงนี้ไปแล้ว x ตรงนี้ไปแล้ว y ตรงนี้ที่เหลือก็คือเอา b แล้วก็ลบด้วย x แล้วก็ลบด้วย y ตามนี้นะครับ ติดติดนิดนึงนะ จากนั้นผมหาพื้นที่ให้ดูนะครับพื้นที่ ก็จะเป็นพื้นที่ทั้งหมดนะครับเป็นผลรวมของพื้นที่สามเหลี่ยมรูปนี้นะครับสามเหลี่ยมรูปนี้แล้วก็รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากสามเหลี่ยมรูปนี้ก่อนก็1/2คูณฐานคูณสูงนะเพราะนี้ตั้งฉากเห็นไหมครับนั่นก็เป็น1/2คูณฐานก็คือ x คูณสูงก็คือ h อันนี้สามเหลี่ยมรูปแรกนะครับสามเหลี่ยมรูปที่2อันนี้ละกัน1/2คูณฐานก็คือความยาวตรงนี้คือ y แล้วก็ความสูงก็คือ h ค่าเดียวกันก็จะเป็น1/2คูณฐานแล้วก็คูณสูงนี่พื้นที่สามเหลี่ยมรูปที่2นะครับพื้นที่ตัวต่อไปครับรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก็เอาด้านนี้คูณกับอีกด้านหนึ่งนะครับด้านนี้ก็คือเอาด้าน a แล้วกันนะตัวนี้มัน b ลบ x ลบ y จะเห็นว่า b ลบ x ลบ y กับ a นี่เท่ากันนะ ตามรูปนะคุณจะเห็นว่าด้านนี้เท่ากันแต่ใช้ตัวอักษรต่างกันแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นผมเอา a คูณ h แล้วกันนะครับ ได้แล้วคราวนี้ก็บวกกัน นี่ก็คือพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมู ทีนี้เราจะจัดรูปให้เป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ คุณจะเห็นได้ว่าตรงนี้มีส่วน2ส่วน2ผมขอตรงนี้เป็นส่วน2เหมือนกันก็คือเอา2ส่วน2คูณอย่างนี้แล้วกันนะครับนี่คือเลข1เห็นไหมก็จะมีค่าไม่เปลี่ยนจากนั้นสิ่งที่เห็นก็คือคุณจะเห็นได้ว่าเราจะมี1ส่วน2 h 1ส่วน2 h นะครับ1ส่วน2 h เป็นตัวร่วมผมดึงตัวร่วมตัวนี้ออกนะครับก็จะได้เป็น1ส่วน2 h แล้วใส่วงเล็บอย่างนี้นะตัวนี้ดึง1ส่วน2 h ออกไปก็เหลือตัว x นี่ x นะไม่ใช่เครื่องหมายคูณนะครับแล้วก็บวก แล้วตัวนี้ก็ y เห็นไหมที่เหลืออยู่ตรงนี้ก็บวกตัวนี้ดึงออกไปแล้วนะก็จะมี 2a เห็นไหมครับ ตัว 2a ที่ว่านี้เนี่ยผมขอเปลี่ยนเป็น a บวก a จะได้เห็นภาพชัดๆนะอย่างนี้นะครับ อันนี้คณิตศาสตร์นะ เพราะงั้นผมก็ไม่มีเหตุผลทางฟิสิกส์นะครับก็แค่แสดงกระบวนการทางคณิตศาสตร์ให้ดูทีนี้ตรงนี้เป็น a บวก a คุณจะเห็นได้ว่า a ของเราเนี่ยเท่ากับ b ลบ x ลบ y เพราะงั้นผมขอแทน a ตัวหนึ่งนะครับแทน a ตัวหนึ่งก็คือ a ตัวนี้ ขอแทนด้วยตัวนี้นะครับ b ลบ x ลบ y ซึ่งเท่ากันนะครับเพราะงั้นมาเขียนต่อด้านล่างก็จะได้ออกมาขอขยับมานิดนึง นะครับก็จะเป็น1ส่วน2 h ข้างในนะครับก็จะเป็น x บวก y บวก a ก่อน x บวก y บวก a แล้วส่วนตัว a ตัวนี้ขอเปลี่ยนเป็น b ลบ x ลบ y อย่างนี้นะครับ โอเคจากนั้นก็จะเห็นได้ว่าในวงเล็บนี้นะมี x ลบ x เป็นเท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่มันรวมกันเป็น0 y ลบ y นะครับรวมกันก็เป็น0เหมือนกันก็จะเหลือ a บวก b เห็นไหมครับสุดท้ายเราก็เลยได้ความสัมพันธ์ออกมาว่าเท่ากับ1ส่วน2ผมขอเอาตรงนี้มาเขียนนะเพราะนี่วงเล็บนี่มันคูณกันอยู่สลับที่กันได้นะครับก็เป็น a บวก b แล้วก็ h เห็นไหมครับได้และพื้นที่ ซึ่งคุณก็จะเห็นได้ว่าตรงกันนะ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือคณิตศาสตร์แสดงให้ดูเล่นๆทีนี้ผมแสดงให้คุณดูเล่นๆแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคุณไปเจอรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับแล้วคุณจำสูตรไม่ได้ อันนี้สมมุตินะรูปเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวไปนิดนึง โอเคเอาประมาณนะ อย่างนี้นะครับ คุณไปจำคุณ จำสูตรไม่ได้สมมุตินะผมกำหนดให้ตรงนี้ยาว5เซนแล้วกัน ตรงนี้ ยาวสัก8เซนประมาณนะ แล้วก็เขาก็กำหนดมาความสูงตรงนี้สมมุติว่า3เซน แบบนี้นะครับไล่คุณหาพื้นที่คุณหาได้ไหมสมมติว่าจำสูตรไม่ได้ล่ะเราก็บอกว่าจำสูตรไม่ได้แต่เรารู้นะว่ามันประกอบกันด้วยรูปสามเหลี่ยมกับรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากผมก็เลยแบ่งแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเริ่มจากการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมตรงนี้ไม่ต้องไปเขียนสูตรข้างบนแบบที่ผมเขียนให้ดูยาวๆนะ รูปสี่เหลี่ยมอันนี้หาได้ไหมครับก็คือด้านนี้ยาว5เซนด้านนี้ยาว3เซนนะเพราะงั้นผมมาเขียนด้านขวามือให้ดูนะครับก็จะได้ว่าพื้นที่ส่วนที่1เขียนอย่างนี้แล้วกันพื้นที่ส่วนที่1ก็เท่ากับ5เซน คูณกับ3เซน ก็เท่ากับ15หน่วยก็จะเป็นเซนคูณเซน ก็คือเซนกำลังสองแบบนี้ จากนั้นพื้นที่ส่วนที่2ก็คือพื้นที่รูปสามเหลี่ยมรูปนี้กับสามเหลี่ยมรูปนี้ถามว่าเอ๊ะคุณรู้ไหมว่าด้านนี้ยาวเท่าไหร่ด้านนี้ยาวเท่าไหร่ก็บอกไม่รู้อ่ะไม่รู้แต่ผมเอาสามเหลี่ยม2รูปเนี่ยมันเป็นความสูงเดียวกันเห็นไหมผมสามารถเอามาวาดรวมกันประกอบเป็นแบบนี้ได้นะครับก็คือคุณดูนะสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับผมวาดให้ดูอย่างนี้นะ อันนี้รูปซ้ายมือนะครับแล้วรูปขวามือผมก็เอารูปนี้เอามาต่อกัน เห็นนะ พอต่อกันปุ๊บสิ่งที่คุณเห็นคืออะไรครับสิ่งที่เห็นก็คือตรงนี้คือความสูงก็คือ3เซน แล้วด้านนี้ล่ะที่เป็นด้านฐานหาได้ไหมครับด้านฐานก็คือด้านนี้กับด้านนี้รวมกันเห็นไหมครับซึ่งเราหาได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงนี้ยาว8ตรงนี้ยาว5เพราะฉะนั้นพอผมเอา5ไปลบออกจาก8ก็จะเหลือ3เซน3เซนคือตรงส่วนไหนก็คือส่วนนี้กับส่วนนี้ซึ่งผมไม่รู้หรอกว่าตรงนี้ยาวเท่าไหร่ตรงนี้สมมุตินะตรงนี้อาจจะยาว2เซนตรงนี้อาจจะยาว1เซนแต่รวมกันแล้วต้องได้3เซนใช่ไหมครับเพราะว่าตรงนี้ยาว8ตรงนี้ยาวไป5ก็คือตรงนี้5ตรงนี้ทั้งหมด8เพราะงั้นผมเอา5ไปลบออกจาก8นะครับก็จะเหลือส่วนนี้กับส่วนนี้ก็คือ3เซนเห็นไหมเพราะฉะนั้นผมสามารถบอกได้ว่าตรงนี้ยาว3เซน แต่ผมบอกไม่ได้นะคือขี้เกียจหาบอกไม่ได้ว่าตรงนี้ยาวเท่าไหร่ตรงนี้ยาวเท่าไหร่แต่รวมกันแล้วตรงนี้3เซน เห็นไหมครับแบบนี้นะนี่คือสิ่งที่ผมแสดงให้ดูเมื่อกี้เพื่อต้องการให้คุณเห็นว่าเนี่ยแบบเนี้ยเราสามารถที่จะ ใช้วิธีแบบอย่างนี้ก็ได้นะครับเผื่อเวลาจนตอกไม่หาหนังสือไม่เจอว่าเอ๊ะมันสูตรอะไรนะครับเพราะฉะนั้นคุณหาพื้นที่ส่วนที่2ได้ก็คือเท่ากับ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนะครับ3คูณ3ได้9หาร2ก็เหลือ 4.5 ตัวนี้ก็คือ 4.5 หน่วยก็จะเป็นตารางเซนติเมตรนะครับจากนั้นคุณก็สามารถที่จะเอาตรงส่วนนี้ กับส่วนนี้เอามารวมกันก็คือบวกกัน นะครับพอบวกกันปุ๊บคุณก็ได้พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ก็จะเท่ากับ 19.5 ตารางเซนติเมตรนะครับโอเคไหมนะจะเห็นได้ว่าอันนี้ผมทำให้คุณดูแบบนี้เพื่อต้องการให้เห็นว่าเรามีมุมมองได้หลายมุมมองนะเวลาเราเรียนคณิตศาสตร์เราก็สามารถที่จะมองแบบแปลกๆนะครับแบบนี้ได้โอเคครับเอาแค่นี้นะเดี๋ยวเราไปที่เรื่องต่อไปกันครับ